ฝนมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขี้ฟ้าไหลเป็นแถวมาเลยครับ พายุเข้าครับพี่น้อง ฝนกำลังมาครับ ฟังทั้งพุ่น ขี้ฟ้าแล่นแน่นะครับพี่น้อง นั่นน่ะ ผมขยายเข้าใกล้ๆ สวัสดีครับพบเจอกันกับ ช่องยูทูปในหอยเคนคือเก่าครับพี่น้องเมื่อนี้นะครับในหอย ว่าสิออกไปทงพอนะครับ หาอยู่หากินคือเก่า นี่แหละครับเลาะทงเลาะทา ฟังทางนี้แหละครับว่าจะออกไปหาอยู่หากินลองเบิงตอนแรงเนาะครับขาไม่ได้อยู่ได้กินลองเบิง ไปครับไปติดตามกันว่าสิได้หยังตอนแรงช่วงตอนแรงเนาะครับเนาะ หลังจากห่างหายกันมาโดน ไปเลาะเบิงครับมันสิมีหยังบ่น้อมื้อนี้เนาะไปครับพี่น้อง สุดทางคอนกรีตนะครับ ฟังได้นี่ทางบดีแน่เด้อครับพี่น้องเด้อมันอาจจะเต้นแน่ ออกไปอยู่หาอยู่หากิน ผมเคยมาประจำแล้วครับ เขตฟังพื้นที่นี่ก็ทั้ง เขต ติดป่าติดเขาอยู่นะครับเด้อเขตไกลความเจริญอยู่ บ้านนอกบ้านนา นี่นะครับ หมู่บ้านก็มีอยู่ห่างๆ ถนนหนทางเป็นจังซี่ล่ะครับ ลำบากแน่ นี่แต่ปลามันครับพี่น้อง ไปยังอ่ะ ไปหยังอ่ะ
ไปไหน
หานกหานก ฮะ เฮ็ดหยังกันน่ะ มาฮอดแล้วครับพี่น้องจักสิจังไดล่ะ มิดซ้อยม้อยเลย ไปเบิ่งครับพี่น้องมันสิมีบ่ นก ไปดูกันไปดูกัน สิมีให้บ่มื้อนี้ จะได้กินหยัง เบิ่งครับฟังทางนี้มันสิมีนกให้มันสิมีลงบ่ บ่จอบเจอดอกย่างมาเบิ่งซื่อๆนี่ละ พี่น้อง บ่มีนกลงเลยพี่น้องโอ้โอ้ลงแล้วลงแล้วครับเห็นแล้ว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  เห็นแล้วหนึ่งตัว พอนกเลยครับพี่น้องมันบินลงหันแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยๆเบิ่งครับมันติดจังใด บินลงแถวนี้แหละครับพี่น้องหาบอนเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ มันไปทางใด เขาก็คือจังต่ำๆหนึ่งแล่นลี้ทางไหนบุ อยู่ทางไหนเนาะ หาบ่พ้อเลยครับพี่น้อง ตายนกบินลงข้างคันแทนาละหาบ่เห็น เอ้ย ก็แล้วเลยแหละ นั่งลี้เบิ่งจักหน่อยก่อนครับ คามีนกบินมา นั่งอยู่ใต้ฮ่มมะกอนี่แหละ เมื่อกี้นี่นกมันบินลงหั่นแล้วบ่เห็นเลยครับ จักไปทางใด จักแล่นไปทางใดแล้วบ่เห็นนกไปเลย นกแล่นเข้าคันแจคันแทนาน่ะ บ่เห็นเลย น้อง เห็นเป็นเงาๆ น่ะ นกเด้อครับน่ะ นกเป็ดครับผม เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ กล้องผมซูมได้ส่ำนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย ไปพุ้นแหละครับ มาบ่ลง บ่ลงนี่เลย เป็นฝูงเลย รอเบิ่งจักคราวครับ นี่แหละครับ คันลงกินข้าวเขาเนี่ย มื้อเดียวละหมด หมดแท้ๆ เนี่ยครับ ซูมได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง มาเป็นฝูงเป็นฝูงเลย มันบ่ลงใกล้ครับ พุ้นน่ะ ไปพุ้นละ มันบ่ลงหม่องนี้เลยครับผม มันค่ำๆ เหมือนผมสิจอบเบิ่งอยู่ ค่ำๆ ลองเบิ่งครับ ขามัน